สวัสดีครับ Old-Capital Thai Garden ครับ วันนี้ทำไวน์สับปะรดกันดีกว่า นี่เมื่อกี้ผมเอาสับปะรดไปล้างมาแล้ว ก็ผมล้างเปลือกแค่ง่ายๆครับ แค่ฉีดน้ำใส่ให้น้ำมันผ่านเฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเปลือกเนี่ยเราจะเอาไปทำเทปาเช่ด้วย ก็สูตรเทปาเช่นี่ก็ได้มาจากช่องพี่บอยบอลทูเบียนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำด้วยเลยก็ไหนๆก็มันก็มีเปลือกอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไปทำไวน์สับปะรดกันครับ เดี๋ยวขอตัวไปปอกก่อน เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นี่ครับ เอาครับ เราก็มาเริ่มปอกสับปะรดกันแล้วนะครับ นี่ไปแล้วครับ หั่นหัวหั่นท้ายทำง่ายๆอย่างนี้นะครับ ทุกคนจำไว้เลยนะครับ การปอกสับปะรดให้ง่ายนะครับ คือให้แม่ปอกให้ <laughs> ขอบคุณครับ เอาครับ เดี๋ยวเราก็จะให้แม่ปอกไปเรื่อยๆ แยกเนื้อกับเปลือกกับแกนออกมาออกจากกันนะครับ ว่าตัวที่ใช้ทำน้ำไวน์นี่เดี๋ยวจะใช้แค่เนื้อ แล้วเดี๋ยวเปลือกกับแกนจะไปทำอย่างอื่นแทน จะไปทำเป็นเทปาเช่นะครับ เอาครับ ระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวนั่งรอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แม่ปอกให้เสร็จก่อน นี่ครับ เราก็จะจากที่หั่นมาเราจะซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปบีบน้ำอีก แล้วก็ระหว่างที่แม่เราปอกอยู่นะครับ ชิมครับ อืม หวานใช้ได้เหมือนกัน อืม นี่ครับ ลองรอไว้ เดี๋ยวรอบีบน้ำ แล้วเดี๋ยวผมเอาไปต้มอีกทีนึง ครับ ระหว่างนี้ช่วยแม่ปอกก่อนนะครับ เริ่มโดนบ่นแล้ว ไปครับ ไปทำงานกันเถอะ นี่ครับ หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้ว เราก็จะมาบี้ นี่ครับ บี้เอาน้ำให้น้ำเขาออกมาให้เยอะที่สุดครับ ก่อนที่เราจะไปต้ม นี่ บี้ไปเลย ไอจะขี้ยี่ยูให้แหลกคือ บี้เข้าไปครับ เนี่ยมันจะมีน้ำออกมาแล้วก็จะมีฟองด้วย ฟองพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นฟองอากาศที่เกิดจากการบี้หรือหรือเป็นยีสต์ที่เขามีอยู่แล้ว เป็นจุลินทรีย์ที่มีอยู่แล้วในสับปะรดนะครับ แต่ไม่สนใจครับ เดี๋ยวผมสุดท้ายผมจะต้มให้หมดเลย ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกระดับเซลล์ขนาดนั้น เพราะว่าไม่ใช่ระดับอาจงอาจารย์นะ เราแค่ทำกินแบบบ้านๆครับ ทำไว้กินเองในบ้าน ทำไว้ดื่มเอง หนุกๆเพลินๆครับ บี้ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวตัวกากเนื้อสับปะรดเนี่ย เดี๋ยวแม่ผมก็จะไปทำสับปะรดกวนต่อ เดี๋ยวแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่า นะ เดี๋ยวมันจะยีลุงตุงนังกันไปหมดเนี่ยครับ ไหนๆก็ได้สับปะรดมา เดี๋ยว zero waste แน่งานนี้ ไม่มีของเหลือครับ ใช้มันให้หมดทุกส่วน ยกเว้นเศษดินที่ติดมากับลูกนะ อันนั้นล้างออกหมดแล้ว บี้ให้หมด บี้ไปเรื่อยๆบี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเจออีกทีตอนต้มเลยดีกว่าครับ อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับถุงมือก็ไปล้างน้ำยาสตาร์แซนด้วยเพื่อความสะอาด อ่าฮะนี่ครับบี้ไปเรื่อยๆ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกัน อ่านี่ครับสับปะรดหลังจากที่บดบี้ขยี้แล้วเนี่ยครับ จะมีน้ำแล้วแล้วก็จะมีเนื้อปนอยู่ด้วยน้ำก็ยังยังแทรกเนื้ออยู่แต่เนื้อเละหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้ได้ประมาณยี่สิบลิตรเกือบเกือบถึงไม่รู้แหละเดี๋ยวก็กะเอา ก็เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะต้มนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมน้ำแป๊บนึงนะ อ่านี่ครับเราตั้งไฟแล้วผมจะเติมน้ำแค่ประมาณนี้มันจะอยู่ประมาณสิบห้าสิบหกนะผมจะยังเติมไม่ถึงยี่สิบเพราะระหว่างเติมผมก็ยังนึกขึ้นได้ว่าอ๋อเรายังไม่ได้ใส่น้ำตาล นะครับผมก็เว้นที่ไว้เติมน้ำตาลด้วยเนี่ยครับ ฟองมันโหพอเติมน้ำเข้าไปแล้วฟองบานเลย เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นจุลินทรีย์ในตัวเขาอยู่แล้วหรือเปล่ามันออกมาย่อย ผมก็ไม่รู้เราทำกินกันบ้านๆครับ แต่รับรองว่าสุดยอด เอาครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนประมาณผมจะต้มให้น้ำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบองศานะครับทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที อ่าระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปเตรียมของที่ต้องมาเติมในนี้นะครับอย่างเช่นน้ำตาลแล้วก็อ่าสารอาหารยีสต์นะครับยีสต์ nutrient ครับระหว่างนี้ก็รอให้มันร้อนไปก่อนเดี๋ยวเราไปเตรียมของกัน อ่ะมาครับของที่เดี๋ยวเราจะเตรียมใส่ไปในน้ำที่เราจะเอาไว้เป็นน้ำหมักไว้นะครับอ่ะอย่างแรกน้ำตาล ผมใช้น้ำตาลทรายขาวนะเดี๋ยวผมจะลองที่สองกิโลก่อนถ้าความหวานมันไม่ถึงยี่สิบสองบิกเดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มเข้าไปอีกผมจะเติมไว้วัดไปจนกว่าจะได้เพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ขนาดไหนเพื่อเอาค่าบริกค่าความหวานนะครับให้มันถึงยี่สิบสองตามที่เราต้องการเพราะว่า อ่าสับปะรดสดที่ใช้ไปนะครับซื้อมาทั้งหมดสิบโล เป็นน้ำหนักรวมเปลือกรวมกิ่งก้านใบอะไรของเขาก็แล้วแต่ มันก็จะได้น้ำสับปะรดเพียวๆไปแค่นั้นนะครับแล้วเราไปเติมน้ำเปล่าอีก ความหวานมันจะเหลือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะเติมไม่เนี่ยเติมไปวัดไปเลยน้ำตาลครับอย่างที่สองเหมือนเดิมครับ ยีสต์ nutrient สารอาหารสำหรับยีสต์นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอาหารของยีสต์พอหรือเปล่าในน้ำหมักของเราก็นี่ครับเหมือนเดิม หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรเราตั้งใจจะทำทั้งหมดยี่สิบลิตร แล้วก็ใส่ยี่สิบกรัมอ่ะชั่งขึ้นไป set zero ครับตาชั่ง นะ โอ้ฝาแข็งจังเลย อ่า ผมจะใส่ใส่ไปเรื่อยๆนะ มีพอว่าไม่รู้ในโหล ถ้าถ้ามันไม่ถึงยี่สิบกรัมก็ได้เท่าไหร่ผมก็เอาเท่านั้นละ เออ โอ้โห พอดีเป๊ะ แม่นอย่างกระจับวาง อ่ะ เหลือไว้ทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับ เอาละ ระหว่างนี้เราก็จะไปรอน้ำต้ม ให้มันได้ที่กัน เอาครับ ไป อ่ะ นี่ครับ ตัวไวน์สับปะรดของเราที่มันต้มน้ำไว้ ยังเรียกว่าไวน์ไม่ได้นะ อ่ะ นี่ครับ แล้วก็มาดูที่ หน้าปัดมันเกินมาแปดสิบไปหน่อย ตอนนี้ผมลดไฟแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆ เวลา เอ้ย ให้อุณหภูมิอยู่ประมาณแปดสิบเนี่ยครับ ประมาณสามสิบนาที แล้วเดี๋ยวพอครบยี่สิบห้านาที ผมจะใส่ตัว อาหารยีสต์ครับ ยีสต์ลิวเทียน ลงไปแล้วก็รออีกห้านาทีจนครบสามสิบนาที แล้วผมก็จะปิดไฟแล้วก็จะพักให้เย็นก่อนลงถังหมัก เอาครับ เริ่มจับเวลาตอนนี้ได้เลยครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมลองเก็บตัวอย่างขึ้นมาวัดค่าความหวานดูแล้วนะครับ มันได้ห้าบริกพอดีเลยครับ เป๊ะๆอ่านี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนหนึ่งกิโล นะครับ คนจนละลายดีแล้วเดี๋ยวผมจะวัดดูว่ามันขึ้นมาเป็นกี่บริก นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนได้ความหวานที่ผมต้องการนะ เอาละ นี่ครับ มีเสียงฟึบฟับฟึบฟับเหมือนขูดทรายอยู่ครับ ยังละลายไม่ดี คนไปเรื่อยๆก่อน โอ้ ไหลไหลไหล แป๊บนึงนะ เอาละครับ เมื่อกี้เพิ่มน้ำตาลไปหนึ่งกิโลแล้วก็ลองวัดดูใหม่นะครับ ขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดบริก เพราะนั้นก็เลยคาดคะเนว่า ผมต้องการเพิ่มอีกสามกิโลกรัมนะครับ เพื่อที่จะให้ความหวานเขาขึ้นไปถึงประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามบริก อันนี้ครับ ผมเพิ่มกิโลที่สองก่อน อ่า ครับ เดี๋ยวผมจะคนให้ละลายแล้ววัดอีกรอบนะ เพราะผมก็กลัวว่าค่าความหวานมันจะ ถ้ามันโอเวอร์เกินไปครับ กลัวยีสต์มันจะทำงานหนักแล้วการหมักจะช้าลง จริงๆต้องวัดค่า พี เอช ด้วยแต่ทำบ้านๆครับ ผมไม่มีเครื่องวัดค่า พี เอช ก็เลยนี่แหละ เดี๋ยวก็ทำทำไป เดี๋ยวก็อร่อยเอง อ่า นี่ครับ เมื่อกี้ผมเติมไปสองกิโลและน้ำตาลทราย ความหวานมันขึ้นมาถึงที่ประมาณสิบหกบิกแล้วนะครับ ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ ผมก็เลยจะเติมน้ำตาลเข้าไปอีก รอบนี้จะเป็นน้ำตาลอ้อยธรรมชาตินะครับ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยครับ ถามว่าทำไมผมถึงจากเปลี่ยนน้ำตาลทรายขาวเป็นน้ำตาลทรายแดง เหตุผลง่ายนิดเดียวเลยครับ น้ำตาลทรายขาวที่บ้านผมหมดแล้ว <laughs> ไปครับ เติมไป อันนี้ถุงละครึ่งโลนะครับ เติมครึ่งโลกัน ไปเรื่อยๆ เพราะผมไม่รู้ครับว่ามันหวานมากหรือหวานน้อยกว่าน้ำตาลทรายขาวแค่ไหน มันเป็นถุงเล็กผมก็จะใส่ไปทีละถุงเนี่ยครับ แล้วก็กวนไปแล้วก็ อ่า วัดไปเรื่อยๆ ครับ ไป เดี๋ยวขอกวนก็ไปวัดก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูค่าน้ำตาลสุดท้ายนะครับ ทีเดียวเลย เอาครับ อีกครึ่งกิโลกรัม คาดว่าน่าจะเป็นครึ่งกิโลสุดท้ายแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมวัดดูขึ้นมาที่ สิบเจ็ดจุดห้า บิกแล้วนะครับ ไป ลงไปอีก รอบนี้มันได้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ผมก็พอแล้วครับ ไม่เติมเพิ่มแล้ว ไม่ต้องถึง ยี่สิบสอง ก็ได้ ใกล้เคียงก็โอเคแล้ว นะครับ ทำไปเติมไป ทำไปเติมไป เรื่อยเปื่อยเลย ก็เหมาะกับเป็นผงดีครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมขอกวนให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปวัดค่าตัวอย่างให้ดูกันเลย อ่าครับ หลังจากกวนน้ำตาลเสร็จ เหลือไปดูเวลานะครับ พอดีเลย เหลืออีกห้านาทีก่อนที่จะครบ สามสิบ นาทีนะครับ เราจะเติมตัวนี้ครับ สารอาหารยีสต์ครับ ยีสต์นิวเทรียน ตัวนี้เป็นแดบครับ เติมห้านาทีสุดท้ายก่อนปิดไฟนะครับ โรยลงไปเลยครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะคนให้เข้ากันนะ แป๊บนึงนะครับ มาแล้ว นี่ครับ พอใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วสีน้ำก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ จะไม่ออกขาวๆเหลืองๆเหมือนเมื่อตอนแรกแล้ว จะออกเป็นสีน้ำตาลไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราทำกินเองครับ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสักเท่าไหร่ ถ้าอยากได้สีให้มันออกเหลืองๆใสๆเหมือนเมื่อตอนแรกก็ใช้แค่น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวครับ แต่อย่าลืมนะครับ วัดค่าก่อนเติม และก็ทุกๆหนึ่งกิโลที่เติมครับ วัดไปเรื่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวค่าความหวานมันจะโอเวอร์ หรือว่าค่าความหวานมันเกินจากที่เราต้องการนั่นเองครับ นะผมแยกตัวอย่างมาแล้วนะ ครับเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างที่ผมจะไปวัดค่าน้ำตาลค่าความหวานนะครับ เอาละ เดี๋ยวไปวัดก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน อ่า นี่ครับ เราจะมาหาค่าความหวานกันนะครับ นะ เลนส์กล้องมันอยู่ไหนผมหาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า นี่ครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปนะครับ อ่า ค่าความหวานจะเต็มมาครับ เราจะเก็บตัวอย่างกัน ก็น้ำที่แยกออกมานะครับ น้ำต้มที่แยกมา บีบใส่หลอดครับ แล้วก็มาหยดใส่หน้าปริซึม สองสามหยดครับ อ่า นี่ครับ พยายามดูอย่าให้มีฟองอากาศในน้ำครับ ไม่งั้นมันจะเคลื่อน แล้วเราก็ค่อยๆปิดครับ อย่าปิดแรงนะ อ่า เนี่ย มันมีฟองอากาศอยู่นิดนึงเห็นไหม ก็ยกยกช่วยหน่อย นะ ค่อยๆกดอ่าเรียบร้อยแล้ว ครับมาเรามาดูความหวานพร้อมกันเลยค่าความหวานที่อ่านได้ คือ นะ ตั้งก่อนโอ้ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดนิดนิดยี่สิบเอ็ดจุดสองประมาณ โอเคครับ จบผมจะใช้ความหวานแค่นี้นะครับจะไม่เอาเพิ่มอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมปิดไฟแล้วครับเพราะว่าพอครบห้าทีแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดไฟแล้ว โอเคครับนี้เดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดตรงหน้าปริซึมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หม้อกันต่อ เอาละครับครบห้าทีเป็นที่เรียบร้อย ได้เวลาดับไฟ แล้วก็เราไม่มี wort chiller นะครับ เดี๋ยวกวนๆช่วยหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเย็นตัวเอง จริงๆถ้าจะให้ดีถ้าไวๆเลยครับก็หากระมังใบใหญ่ใส่น้ำแข็งใส่เกลือครับแล้วเอาหม้อลงไปทับแล้วก็เขย่าแกว่งไปเรื่อยๆแล้วก็ข้างในก็เอามือ ถือไม้กวนนะครับกวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวความเย็นเขาจะคลายตัวไวแต่นี้ผม ไม่ ไอ้นี่ครับไม่รีบ ผมจะปล่อยให้เขาเย็นตัวเอง เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วหวานครับหวาน แล้วก็มันจะหวานแบบนวลๆมีกลิ่นสับปะรดมีรสชาติสับปะรดครับ ก็โอเคนะขนาดน้ำยังไม่ได้หมักยังอร่อยเลยถ้าเป็นไวน์มันจะขนาดไหนครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเย็นตัวก่อนปิดฝาด้วยนะครับ ฝาก็ล้างน้ำยาสตาร์แซนให้เรียบร้อย ไปครับแล้วเดี๋ยวรออุณหภูมิครับผมจะดูที่อุณหภูมิครับถึงประมาณสี่สิบองศาแล้วเดี๋ยว เราจะเอามาปกยีสต์กัน นะครับระหว่างนี้ก็รอไปก่อนไม่รีบ อ่าครับตอนนี้อุณหภูมิก็ตกลงมาอยู่ที่ประมาณห้าสิบองศาแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มกรองเพื่อเอาแต่น้ำนะครับแล้วก็บีบ คั้นเนื้อมันเลยเพื่อเอาแต่น้ำออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกส่วนหนึ่งทิ้งไว้ให้อุณหภูมิถึงประมาณ สามสิบกว่าๆสี่สิบประมาณนี้ครับเพื่อไปปกยีสต์ นี่ครับผมก็จะใส่ กรองผ้าขาว โอเค เดี๋ยวกรองกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็น อ่าสับปะรดกวนอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวไปดูกันอีกคลิปก็ได้ไม่รู้นะว่าสับปะรดกวนจะทันได้ทำคลิปหรือเปล่าว่าผมไม่ได้ทำแม่ผมทำโอเคครับ รอสักครู่ นี่ครับหลังจากที่ถ่ายใส่ถังเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะแบ่งตัวอย่างออกมาเพื่อปลุกยีสต์นะครับ ผมจะใช้ไม่เยอะครับประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็ตีซะว่า หนึ่งส่วนสี่ของโหลใบนี้ครับ เกินปะ เกินมั้งหนึ่งส่วนสามแล้วเอาใส่อีกหน่อยก็ได้ อ้าวหยวนหยวน โอเคครับแบ่งตัวอย่างมาแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้อุณหภูมิต่ำกว่า สี่สิบ สักหน่อยนึงนะครับ ก่อนที่เราจะปลุกยีสต์ เอาละ เดี๋ยวผมก็ จะปล่อยเขาระบายความร้อนไปอย่างเงี้ยครับ ปิดๆให้เขาสักหน่อย กันฝุ่นเฟินอะไรตกลงไป เอาครับ นองแนง นองแนง เอาครับ เดี๋ยวรออุณหภูมิเย็นกว่านี้หน่อย เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบ เอาละครับ มาได้เวลาปลุกยีสต์กันแล้ว วันนี้ผมใช้ยีสต์ตัวนี้นะครับ ลาวิน อี ซี หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ตอนแรกจะซื้อมาเพื่อที่จะทำไวน์กระเจี๊ยบ แต่กระเจี๊ยบแพงมากครับ เลยเปลี่ยนแผนซื้อสับปะรดมาทำแทน งงไหม <laughs> ก็เลยได้ได้ เดี๋ยวก็จะได้คลิปไวน์สับปะรดเนี่ยแหละครับ ผมใช้ยีสต์ตัวนี้นะครับ อ่ะ มา อุณหภูมิเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอ่านใกล้กัน กี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ พอดีเป๊ะครับ ผมก็เอาเลย ตัดซองแป๊บนึง นี่ครับ ตัวกรรไกรก็จุ่มน้ำยาสตาร์แซนนะครับ ฆ่าเชื้อเขาซะหน่อย เอาละ นะครับ ผมก็จะใส่ยีสต์ ลงไปหมดซองเลย เพราะเราทำประมาณ ยี่สิบ ลิตร ซองหนึ่งทำได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ลิตรนะครับ นะครับ เราก็จะทิ้งเขาไว้อย่างนี้ก่อน สิบห้า นาที อ่า เหมือนเดิมครับ ผมจะถุงร้อนคลุมปากขวด นะ จะถุงร้อนหุ้มปากขวดไป บีบไว้แฟบๆ แล้วก็หนังยางมัด มัดไว้ ล็อกเขาไว้หน่อย นี่ครับ ถุงร้อนจะฟีบๆเลย นะครับ เดี๋ยวยีสต์ทำงานเขาคายก๊าซปั๊บ เดี๋ยวถุงเขาจะโป่งขึ้นมาให้เห็นเลย นะครับ เราจะตั้งไว้ก่อน สิบห้า นาที นี่ครับ ระหว่างนี้ยีสต์ ยีสต์เริ่มลงน้ำแล้วเห็นไหม เริ่มไหลลงน้ำแล้วครับ กี้ผมเทเร็วไปหน่อยมันเลยจับตัวเป็นก้อนอยู่บ้าง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอเขาตื่นก็ เดี๋ยวเขาจะทำงานต่อเอง เดี๋ยวผมดูข้อมูลยีสต์ตัวนี้ก่อนนะ ต้องรีไฮเดรตใช่ นี่นะครับ หนึ่งซองทำได้ สี่จุดห้า ถึง ยี่สิบสาม ลิตร อ่า ไอ้ตัวนี้หมักได้กี่องศานะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะอยู่ที่ อุณหภูมิหมัก น่าจะ สิบห้า ถึง สามสิบห้า เลยนะ ก็ถือว่า หมักในอุณหภูมิบ้านเราได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตู้เย็นนะครับ เราตั้งไว้ตรงที่ที่มันเย็นที่สุดในบ้านนะ เดี๋ยวนะ นี่ไง นี่ไง ใช่ไหม อ่ะ อ๋อ อันนี้คือช่วงปลุกยีสต์ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด อันนี้ผมปลุกไวไปหน่อยนะ สี่สิบ องศา แต่ไม่เป็นไรครับ รีไฮเดรต ตื่นก็ตื่น ไม่ตื่นก็นอน เอ่อ ไม่มีเขียนบอกนะ เดี๋ยวดูที่ปากซอง จะมาประกบกัน อ๋อ เว็บไซต์ไม่เกี่ยว อืม อันนี้ยีสต์ถ้าไม่ใช้ต้องเก็บในตู้เย็นนะครับ Keep refrigerated อ่า เนี่ย ห้าสิบมิลลิลิตร สองออน water ลงน้ำ อ๋อ เขา นี่นี่เขาบอกอยู่ ให้แช่ไว้ก่อน ยี่สิบ นาทีเลย ก่อนที่จะคน ไม่เป็นไร สิบห้า พอ เหมือนยีสต์ตัวอื่นที่ใช้ใช้กันนี่แหละ เดี๋ยวนะ ผมพยายามหาดูอุณหภูมิในการหมักอยู่ครับ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมต้องไปเปิดในเว็บเทียบเอา อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง อุ้ย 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 ยีสต์ระเบิด ยีสต์ลั่น ยีสต์ลั่น อยู่ๆมันก็แตกครับ ไอ้ที่จับตัวเป็นก้อนเมื่อกี้ น้ำซึมเข้าไปแล้วเขาก็ขยายตัวแล้วเขาเริ่มฟื้นแล้ว เอาครับ ตอนนี้ก็สามนาทีแล้ว เดี๋ยวอีกสิบ อ่ะ ผมให้สิบห้านาทีเลยจะได้ใกล้เคียงกับยี่สิบที่เขาเคลมไว้ ไว้ทำ อ่ะ เดี๋ยวอีกยี่ ไอ เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีมาเจอกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้ว สังเกตฟองแล้วมีความรู้สึกว่า ไม่อยากทำไวน์ ขับรถไปซื้อเบียร์ดีกว่าไหมเนี่ย โอเค เอาละครับ เราจะทำไวน์กันต่อนะ นะครับ ฟองเริ่มเกิดแล้ว ยีสต์เขาเริ่มตื่นแล้วเขาเริ่มกินน้ำตาลแล้วก็สร้างก๊าซออกมาแล้ว ก๊าซ ซี โอ ทู แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ครับ เดี๋ยวเราจะเขย่าให้เขาเข้ากัน เขย่าไปเลยแรงๆ แรงอีก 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 พอ อย่าให้มันมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะตลกเกินไป มันจะไม่ใช่คลิปสาระแล้ว นะครับ แล้วเราก็จะพักไว้อีกสิบห้านาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อ่า โอเคครับ ก็ครบอีกสิบห้านาทีแล้วนะครับ ทำงานดีมากจริงๆเลย โอ้โห ดูฟองเลย แหม่ สักขวดดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปใส่ถังหมักกันเลย โอเคครับ นี่ มันเริ่ม มันเริ่มตั้งแล้ว ถุงมันเริ่มตั้งแล้ว เพราะเขาเริ่มมีก๊าซเล็กๆแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่ถังหมักกัน มาครับ ถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำแล้วนะครับ นั่นก็คือเอายีสต์ใส่ถังหมัก ถ้าถามว่ามันยากตรงไหน ก็นั่นนะสิ มันยากตรงไหน นี่ครับ ยีสต์ที่เราปลูกไว้แล้ว รีไฮเดรตเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย ไป แล้วก็กดเข้ามาสักหน่อยหนึ่ง ขอยืมน้ำเขย่าขวดหน่อยนะ เขย่า เอาไว้สักหน่อย เอาให้หมด จะได้ มีของฟรี จะได้ เอาให้หมด นะครับ ฮะ โอ้ยเหลือติดอยู่หน่อยนะ ไม่ได้หรอกครับ เป็นวิธีของคนงก <laughs> นี่ครับ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นปิดฝาให้แน่นนะครับ ถังตัวนี้ผมลองเช็คดูแล้วนะครับว่า อ่า ตรงฝาเขาเนี่ยไม่มีการรั่วซึม เพราะว่าผมเคยเติมน้ำแล้วก็คว่ำทิ้งไว้หนึ่งคืน น้ำเต็มครับ ไม่หายไปไหน ไม่ ไม่มีมุก อันนี้ไม่มีมุก ไม่ติดตลก อ่า ปิดฝาเรียบร้อย ติด airlock อ่า แล้วเดี๋ยวผมก็จะไป เขย่าถังเขานะครับ เขย่าแรงๆเลยสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำการหมัก เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำหมักนะครับ ให้ยีสต์เขาได้ทำงานได้เต็มที่ด้วย โอเค แน่นแล้วล่ะ เนี่ยครับ ติด airlock เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูกัน ผมจะทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อน อ่า เมื่อกี้เรื่องยีสต์ผมไปเปิดดูใน เว็บไซต์มาแล้วนะครับ ก็ อ่า เขาบอกว่าหมักได้ที่อุณหภูมิช่วง เจ็ดถึงสามสิบห้า องศา ซึ่ง ผมมองว่าอุณหภูมิมันดีมากเลย ถ้าหมักในบ้านเรา เพราะบ้านเราเมืองร้อนเนาะ ก็โอเคเลยครับ ไม่เคยใช้ยีสต์ตัวนี้แล้วเพิ่งเคยซื้อมาใช้เหมือนกัน เห็นพี่ๆในกลุ่มเขาแนะนำกันมา โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูปฏิกิริยากันว่า ยีสต์เขาทำงานได้ดีไหม อันนี้ครับ อันนี้ฟองน้ำใช่ป่ะ เทลงไปมีแล้วเหรอ เวอร์น่ะ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกัน บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ก็เช้าแล้ว มาดูกันหลังจากที่เราปลุกยีสต์แล้วก็เริ่มหมักเมื่อคืนนะครับ โอ้โห ยีสต์ทำงานดีมาก ดีมากจริงๆ ดู โอ้ ฟองฟอด ฟองวิ่งอย่างนี้ทำไงดีครับ ออกไปซื้อเบียร์เหรอ <laughs> หยอกหยอกหยอก เนี่ยครับ ดู bubble แก๊สมาเต็ม ขยับไม่หยุด เอาครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ หมักไปเรื่อยๆก่อน เป็นเวลา สิบสี่ วัน หรือจนกว่ายีสต์เขาจะหยุดทำงานนะครับ ก็คือไม่มีฟองอากาศ เราก็จะเริ่มย้ายถัง เพราะว่า เดี๋ยวระหว่างที่เราหมักไปเรื่อยๆเนี่ยครับ มันจะมีตะกอนแน่นอนละ เราต้องถ่ายตะกอนออกเหมือนเดิมครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตะกอนที่มัน เป็นพวกซากยีสต์ที่ตายแล้วมันจะทำให้ น้ำเรามันแอบกลิ่นไม่ดีนะ โอเคครับ น่าจะไว้เจอกันอีกทีตอน part สองเลย เพราะว่านี่เดี๋ยวผมก็หมักต่อไปอีก สิบสี่ วันเลยครับยาวๆ อ่า ไว้เจอกันใหม่ part สองเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับก็พักชมความสวยงามของธรรมชาติกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำสิ่งที่ยากที่สุดในการทำไวน์นะครับ นั่นก็คือ โอ้โห